ครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะพบกับต้าเป็นคนเสมอแล้วครับผมนะครับ วันนี้ก็มากับน้าอองนะครับ ตอนเช้าเราบรรยากาศวันที่1หวยออกเนาะ1 เดือน 10 63นะครับ นั่งพี่หลงมาครับ10 speed นะครับ เอาเจ้ามาร์คทีนะครับบูมยาวมาลงงานนะครับผม ตอนนี้กำลังเข้าไปหน้างานอ้าวเจอฟาร์มตัวเองครับผม เจอทีมงานเนาะ นะครับนี่ฟาร์ม นะครับมากับน้าอองครับผม มากับน้าอองครับเข้ามาหน้างานนะครับหน้างานใหม่หลังจากเมื่อกี้นะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็บรรยากาศสวนปาล์มเนาะด้านข้างนะครับ โอ้หลุมเยอะครับหลุมเยอะโอ้ ทำทุกทีก็เป็นทุกทีนะครับน้องในตรงนี้นะ
ฮะ
ทุกทีทำยังไงก็ไม่จบเนาะเนี่ย ไอ้ตรงนี้อ่ะ ไม่จบ ไอ้ถนนเนี่ยผมดูแล้วทำยังไงก็ไม่จบสักที นะครับใกล้แล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเดินทางนะครับ นี่เกียร์10 speed นี่ พี่หลงใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ10 กว่านาทีครับมาถึงนี่หน้างานเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับตอนเอารถลงนะครับ ย้ายมาปิดน้ำไว้ก่อน นะครับนี่ก็บรรยากาศข้างทาง ปลูกถั่วปลูกอะไรว่ากันไปนะครับปลูกแตงนะครับ เดี๋ยวเข้าแล้วครับ ใกล้ถึงทางเข้าแล้ว โอ้ <laughs>
บอกคนขับนั่งสบายนั่งเบาะของโปเซียเนี่ย
เอาเข้ามาแล้วครับผม เมื่อเช้าคันนี้สอยไอ้รั้วไปแล้วครับ เช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยรถครับสอยรั้วไปแล้วเมื่อเช้า
เนี่ย
บรรยากาศที่สวยครับฟาร์มกุ้งเนาะนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เข้าอีกฟาร์มหนึ่งไปอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม
เนี่ยเดินไปที่ออฟฟิศนั่นสวยอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศที่สวยวิวฟาร์มที่สวยเนี่ยครับบ้านพักเนาะนี่ สวยสวยครับสวย นี่ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ กล้องมันดีอย่างนะครับน้องมันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้เลย เนี่ย เมื่อก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้มันต้องตัดทิ้งเลยเนี่ยเปลี่ยนได้แล้ว โอ้นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวพาไปดูทางแคบๆนะทีเนี้ยทางนากุ้งเวลาเอาไมคโครเข้าไปเป็นยังไงเนาะ น่ากลัวแบบไหนดูนะครับ ทางแคบๆนะครับทางพื้นที่จำกัดเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปดูเด้อตั้งแต่ทางเข้าไปเลย นี่ โอ้ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว โอ้คูโบต้าครับ คันเล็กคันเล็ก โอ้โห ดูนะครับดูนะครับ เนี่ยครับทางครับทางดูนะครับแคบๆ โอ้โหดูนะครับทางเนาะ โอ้โห หน้าฝนนี่น่ากลัวเลยนะครับแบบนี้ <laughs> สั่นเหมือนกันเลย มีคำว่ารู้สึกเสียวนิดๆนะครับผม นี่ ทางแคบครับทางแคบ เนี่ยครับฟาร์มเนาะฟาร์มกุ้งเนี่ยแหละฟาร์มใครไม่เคยเห็นนากุ้งเนี่ยดูเอานะครับผม นะ
ช่วงตามบ่อพักออก
บรรยากาศเนี่ยแคบแคบเลยเนี่ย โอ้โห ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนี่นากุ้งนี่มีบ่อนะครับ สวยสวยนะครับ สวยสวย
นี่เป็นไงถนน
เนี่ยครับดูไว้นะพี่น้องเด้อถนนนะ แคบ ฝั่งนี้ก็คลองฝั่งนี้ก็คลองฝั่งนี้ก็บ่อ โอ้ ว่าเสียวแล้วเจอคันเขาเสียวแล้วเจอนากุ้งยิ่งเสียวไปอีก โอ้โห
เดี๋ยวดับเครื่อง จะลงมายิงโอ้ไปล็อกบล็อกนี่ก่อนเดี๋ยว
ว่า
ผมสูบน้ำไม่ได้ไง
เห็นว่ามาลอกข้องกันนะ
ต้องบล็อกก่อนนั้นพอไม่บล็อกลอกไม่ได้หรอก น้ำแห้งทิ้ง ไหลมา
โอ้
เดี๋ยวโทรหาแกก่อน
มาแล้วมาแล้ว โอ้ ยาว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  ป๊อดมันยาวแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ ยาวเกินโอ้ลงแบบยาวเลยป่ะเนี่ย ลงแล้วครับลงแล้วเดี๋ยวจอดเดี๋ยวพี่เดียวมานะเดี๋ยวพี่กิดมาครับน้องเอามาลงให้ครับผม ลงมาจอดไว้ให้นะครับ ผมก็มากับน้าอองนะสองคนนะครับ นี่ดูวิธีการลงของน้าอองนะครับโอ้โหโชว์เหยียดแขนสุดเลยเมื่อกี้เนี่ย กล้องไม่พอเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จบแล้วครับเอารถจอดไว้ก่อน นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับกับน้องนะครับ ส่วนพี่กิจเดี๋ยวตามมาครับผมนะครับเอารถมาส่งหน้างานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเมคโครสเมิงกับ ทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ